สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับอภิญญาบุญยประนัยในสายใยกศนเช่นเคยนะคะวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชมคะ ETV นั้นถือว่าเป็นสื่อเพื่อการศึกษานะคะบทบาทหลักก็คือในการช่วยในการเติมเต็มความรู้ให้กับชาวกศนนะคะรวมถึงผู้ที่สนใจในเรื่องของความรู้ต่างๆนะคะแต่ว่าจากนี้ไปค่ะภายใต้นโยบายของท่านเลขาธิการกศน ETV นั้นจะถูกนำมาเป็นตัวช่วยหลักนะคะในการที่จะจัดการเรียนการสอนและยกระดับคุณภาพการศึกษาของกศนตำบลให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในวันนี้เราจึงได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะในเรื่องของการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะกับแขกรับเชิญพิเศษของเราทั้งสามท่านค่ะท่านแรกนะคะท่านเลขาธิการกศนค่ะคุณการุณสกุลประดิษฐ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ท่านที่สองนะคะท่านผู้อำนวยการนะคะสุทธินีงามเขตนะคะท่านผอ.กลุ่มพัฒนาการศึกษานอกโรงเรียนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อีกท่านหนึ่งนะคะท่านอาจารย์เกตแก้วเจริญศักดิ์นะคะศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษสำนักงานกศนค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีทั้งสามท่านด้วยนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ในวันนี้ให้เกียรติรายการสายใหญ่กศนมาพูดคุยกันนะคะก่อนอื่นต้องขออนุญาตท่านเลขาธิการนะคะช่วยเล่าให้ฟังก่อนว่าที่มาของการที่เราต้องมาเน้นการใช้สื่อในการเรียนการสอนให้เพิ่มมากขึ้นนั้นมันเริ่มมาจากตรงไหนคะ
เอ่อ เรียนท่านผู้ชมทางบ้าน ส่วนของท่านผอ.กศน.จังหวัดกศน.อำเภอกศน.ตำบล และก็คุณครูทั้งหลายนะครับที่อยู่ในพื้นที่ ความเป็นมาเรื่องนี้นะผมอยากจะเรียนว่าเป็นนโยบายหลักของทางรัฐบาล
ค่ะ
เป็นนโยบายหลักของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งจะพูดอยู่สองสามเรื่องใหญ่ๆ ในส่วนของกศน.ก็คือทำอย่างไรที่จะต้องสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับประชาชนในพื้นที่ให้มีคุณภาพ จะทำยังไงที่ขยายโอกาสทางการศึกษาให้กับประชาชนผู้พลาดโอกาสผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ให้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยการเข้าถึง ประชาชนเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายให้มากที่สุด
ค่ะ
ในเชิงของความเท่าเทียมและก็อย่างมีคุณภาพ
ค่ะ
นั่นคือเริ่มต้นที่เรารับนโยบายจากทาง รัฐบาลและกระทรวงมา เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่เราควรจะมาทำก็คือเรื่องของการใช้ในระบบของ e-learning นะครับโดยเรามีสถานี
ค่ะ
ETV ซึ่งเป็นสถานีของกระทรวงสาธารณสุขอยู่ในความดูแลของกศน.อยู่เนี่ยว่าเราจะมาทำยังไงในการที่อย่างที่ท่านว่าเมื่อกี้เนี่ยที่เราจะเอาสื่อเหล่านี้ไปการขับเคลื่อน ส่งองค์ความรู้ที่ดีๆที่ทันสมัยที่ความรวดเร็วลงไปสู่ เยาวชนกลุ่มเป้าหมายของเราให้ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะในส่วนที่ เมื่อเป็นตรงนี้แล้วเนี่ยก็มาดูบทบาทหน้าที่หลักๆของกศน.ตามที่ได้รับมอบหมายเรื่องโอกาสเรื่องโอกาสเนี่ยมันมีภารกิจงานอยู่หลักๆสองตัวสองอย่างนะครับก็คือเรื่องของ การจัดการศึกษานอกระบบอันที่หนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยซึ่งเป็นเรื่องหลักๆที่เราต้องทำอยู่นะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการจัดการศึกษานอกระบบเนี่ย เราทำอยู่สองอย่างหลักๆก็คือการศึกษาการศึกษาพื้นฐานของกศน.กับระดับประถมมต้นมปลายที่ทำอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าอีกตัวหนึ่งก็คือการจัดการจัดการศึกษาต่อเนื่องที่เราทำอยู่นะครับตรงนั้นก็เป็นเรื่องที่สองคือเรื่อง การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย
ค่ะ
ซึ่งเราก็มีทั้งระบบ ETV ที่เรามีอยู่ห้องสมุดประชาชนอำเภอตำบลต่างๆซึ่งเรามีอยู่เยอะนะครับ
อืม ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ย มันจะต้องจัดให้มีคุณภาพ โดยที่ ผมก็หันกลับมานำสิ่งที่เป็น เรื่องที่จะเป็นการสื่อสารองค์ความรู้ไปสู่ชาวบ้านสู่ประชาชนในพื้นที่ ให้รวดเร็วทันสมัยที่สุดก็หยิบ ETV ขึ้นมานะครับวันนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่ง ที่เราจะ มาดูในเรื่องของการยกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งเกี่ยวข้องกับเราไปสอบทดสอบโอเน็ตก็ปรากฏคะแนนของเราก็ไม่ถึง
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะเราก็มีการเรียนรู้ของกศนในเชิงของรายวิชาอยู่ด้วยมันก็ต้องสอบวิชาหลักๆตรงนี้อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้น
ค่ะ
องค์ความรู้วันนี้มันก็เกี่ยวข้องกับการที่ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานนี่ก็ต้องก็ต้องพัฒนาตามไปด้วย
อืม ไปให้ถึงตามเกณฑ์ค่ะ
นะครับ ซึ่งส่วนอื่นๆนั้นผมก็คงจะอธิบายในโอกาสต่อไปว่า
ค่ะ
ทุกอย่างทั้งการศึกษานอกระบบการศึกษาต่อเนื่องการอาศัยก็ต้องมีคุณภาพเช่นกันก็คงจะเป็นตอนอื่นอีกตอนหนึ่งวันนี้จะเจาะลงไปสู่ของ
อืม ใช่ค่ะ
การยกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีคุณภาพอย่างไรโดยใช้
ค่ะ
ETV นะครับนั่นคือที่ไปที่มาที่ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
อือฮึ
จะต้องทำอย่างเร่งด่วน
ค่ะ เพราะฉะนั้นในการใช้ ETV เข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อนเนี่ยก็ถือว่าตรงกลุ่มเป้าหมายได้เร็วที่สุด เพราะว่าเป็นสื่อโทรทัศน์ที่สามารถจะเข้าถึงนอกจากจะผ่านทางโทรทัศน์แล้วเดี๋ยวนี้ก็สามารถดูผ่านทางสมาร์ทโฟนหรือว่าดูผ่านอะไรได้มากมายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะในส่วนนี้เนี่ย สิ่งที่ ทำได้รวดเร็วที่สุดผมว่านะครับก็คือทีวีนี่แหละ
ค่ะ
ถ้าไปส่วนของอินเทอร์เน็ตก็ดีในระบบ ไลน์ต่างๆก็ดีนี่
อืม
มันยังค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของเส้นทางวิ่งเพราะฉะนั้นวันก่อนท่านรัฐมนตรีช่วยก็ยังได้บอกผมได้ว่า
ค่ะ
ใช้ทีวีไปก่อน
อืม
เพราะทีวีเรามีช่อง ETV อยู่เนี่ย
ค่ะ
มันสามารถลงไปถึง กลุ่มเป้าหมายของเราได้ทันทีในหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า
อืมค่ะ
ในส่วนตรงนี้เราเองก็จะสามารถใช้สื่อทีวีลงไปในเรื่องของการจัดการศึกษาพื้นฐานซึ่งผมคิดว่า ในกระบวนการของการศึกษาพื้นฐานที่เราพบมาเนี่ยก็อยากจะเท้าความไปนิดหนึ่งอีกเหมือนกันว่า ในกระบวนการที่เราจัดการศึกษาพื้นฐาน เนี่ยเรามีทั้งหมดในส่วนที่ต้องทำเนี่ยเมื่อเราขั้นตอนที่แบบ กว้างๆนั้นก็คือว่าเมื่อเด็กลงทะเบียนเสร็จเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมีการเอาที่เด็กลงทะเบียนสาระวิชาอะไรบ้างเนี่ยเราก็จะเอาสาระวิชานั้นมาดู
อืม
ความยากง่าย
ค่ะ
ของ วิชานั้นเพื่อจะได้สอนเด็กได้ได้ถูกต้องตามสภาพที่ความยากง่ายของของเนื้อหานะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะพบว่า ส่วนหนึ่งของสาระวิชาที่เด็กลงทะเบียนเนี่ยเราก็จะดูว่าวิชาไหนเป็นวิชารายวิชานะรายวิชาที่ง่าย
ค่ะ
เราก็จะให้เด็กไปอ่านเองนะครับอ่านศึกษาเองแล้วก็ทำรายงานสรุปมาพอถึงเวลาพบกลุ่มก็จะ
อืม ค่ะ
มาพบกันในห้องเรียนพูดคุยกันเรื่องตรงนั้นนะครับพูดคุยกันเรื่องที่ไปไปค้นมา
ค่ะ
ส่วนวิชาปานกลางนะ เด็กก็จะ มาพบกลุ่ม นะพบกลุ่มโดยการเรียนรู้แบบบูรณาการกันในทุกสาระวิชาที่ที่เรียนที่ลงทะเบียนเรียนบูรณาการกัน
ค่ะ
ส่วนที่สามนี่เป็นส่วนสาระวิชาที่ยาก
อืม
นะครับ เมื่อมาถึงส่วนสาระวิชาที่ยากโดยเฉพาะถ้าวิชาที่ยากอีก
ค่ะ
โดยเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษ
อา ใช่ค่ะ
วิชาคณิตศาสตร์วิชาวิทยาศาสตร์เนี่ย ยากนะครับมันไม่ใช่ง่าย
ยากค่ะ มันต้องผ่านการปฏิบัติหรือว่าสอนอย่างใกล้ชิด
อ่า เพราะโดยหลักปฏิบัติของของกศนเนี่ยก็จะมีครูช่วยสอนเสริมมีอยู่แล้วเหมือนกันแต่เราคิดว่าถ้าเราได้มีโอกาสเสริม
ค่ะ อืม
จากวิทยากรที่เป็นวิทยากรที่เก่งที่มีความรู้ที่อยู่ที่ส่วนกลางเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำให้เป็นตัวช่วยตัวหนึ่ง ที่จะนำไปสู่การที่จะให้เด็กได้เข้าใจยิ่งขึ้น
ค่ะ
โดยกระบวนการเขาเรียกว่ากระบวนการเรียนรู้แบบวิทยากรครูในพื้นที่เนี่ยเป็นผู้จัดการความรู้ สื่อที่เราส่งลงไปนี่เดี๋ยวจะฟังจากท่านคณะผู้ผู้จัดการว่าเขาทำยังไง
ค่ะ
นะครับโดยที่ครูเนี่ยเป็นผู้จัดการความรู้ทั้งหลายๆอย่างที่เป็นที่เป็นสิ่งที่ยากเนี่ยโดยจะทำให้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเด็กข้างล่างกลุ่มเป้าหมายข้างล่างก็จะง่ายขึ้นสนุกกับเข้าใจยิ่งขึ้นเป็นการเสริมเติมเต็มนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงแรกนี้ที่เราจะเอา ETV มาเป็นตัวขับเคลื่อนเนี่ย สามรายวิชาหลักๆ ยากๆเนี่ยที่จะนำมาใช้เนี่ยก็คือคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วก็ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษครับ
นั่นเอง
ครับ
จะเป็นระดับชั้นไหนคะท่าน
เออจะนำร่องทดลองในระดับม.ปลายก่อน
อืม
เพราะว่า ในส่วนการทดลองระบบวันนี้ทดลองระบบก่อนแล้วก็ทดลองเราลองทำแบบนี้ก่อนคือเราก็เลิกไปนานนะครับเราทำเฉพาะอัธยาศัยเยอะแต่เรายังไม่ทำเจาะลึกไปสู่เป้าหมายของเราซึ่งอยู่ในพื้นที่ทั้งหมด
ค่ะ
เจ็ดพันเก้าร้อย กว่าแห่งที่เป็นที่เป็นศูนย์กศนตำบล
อืม ค่ะ
ที่สอนการศึกษาพื้นฐานอยู่นี่วันนี้เราจะทดลองก่อน
อืม
นะเด็กของเราก็ประมาณล้านสองแสนคน
ค่ะ
นะครับที่อยู่ในพื้นที่ตอนนี้ ทำยังไงที่จะลองส่งตรงนี้ไปที่สถานี ย่อยของเราที่จะต้องส่งไปนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ในส่วนสาระวิชาภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ที่เป็นของม.ปลาย
ค่ะ
จะทดลองนำร่องไปก่อน
อืม
เมื่อได้ผลแล้วเนี่ย วิชาอื่นก็ต้องทำตามไป
ค่ะ
จะต้องเป็นตัวช่วยครูที่ดีที่สุด นะครับและทันสมัยที่สุดแล้วก็สร้างความเข้าใจให้มากที่สุด
อืม ค่ะ
อันนี้ก็สิ่งที่เราจะเสริมเข้าไป
เรียกว่าเอาวิชาหินหินขึ้นมาก่อน
มาก่อนนะทดลองทำร่องไปก่อนครับ
ดีเดย์วันไหนคะ
การดีเดย์นี้จะเริ่มวันที่วันที่เก้า เก้าเดือนพฤศจิกายนนะครับดีเดย์ไปก่อนโดยที่ได้กราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกราบเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขมา
ค่ะ
kick off หน่อย
อือฮึ
นะครับเป็นการสร้างความสำคัญว่าในส่วนนี้
ค่ะ
เราเองจะทำโดยที่ ประกาศเป็นความตั้งใจมุ่งมั่นของกระทรวงสาธารณสุขมุ่งมั่นของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมุ่งมั่นของปลัดกระทรวงสาธารณสุขและก็ของกศนว่า เราจะหันกลับมาเสริมเรื่องคุณภาพการจัดการศึกษาโดยใช้
อือฮึ ค่ะ
e-learning โดยใช้ ETV ของเราเนี่ยเป็นส่วนช่วยละในพื้นที่นะครับแล้วก็เมื่อเปิดตรงนี้ได้การศึกษาอัธยาศัยเอ่ยการศึกษาตามการศึกษาต่อเนื่องที่เกี่ยวกับการทำมาหากินเรื่องอาชีพเรื่องคุณภาพชีวิตต่างๆก็ดีก็จะตามมาเรื่อยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับว่าเราจะใช้ตรงนี้
ค่ะ แต่ว่านับนิ้วแล้วเนี่ยไม่ถึงสองอาทิตย์นะคะ ต้องถามว่าการเตรียมความพร้อมเนี่ยจะพร้อมกันขนาดไหนล่ะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ บุคลากร หรือว่ากระทั่งตัวสื่อเอง เพราะฉะนั้นเรียนถามในส่วนของการเตรียมความพร้อมในอุปกรณ์พื้นฐานก่อน ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ถึงสองอาทิตย์เราพร้อมไหมแค่ไหนอย่างไร
ครับขอบคุณมากครับ คำถามถามคำถามนี้เป็นคำถามที่สำคัญเนาะ
ค่ะ
เพราะวันก่อนที่ผมได้มอบนโยบายไว้ตอนที่ประชุมอยากเรียนกราบเรียนท่านผอกศนจังหวัดนะครับผอกศนอำเภอที่อยู่เทียงพื้นที่ด้วยว่า ก็ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนิดนึงฮะเพื่อความเข้าใจตรงกันด้วยว่า สิ่งที่ที่ผมได้คิดว่า ในเรื่องความสำเร็จของงานกศนโดยเฉพาะการศึกษาพื้นฐานเนี่ยหรือการศึกษาอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่นี่ ผมได้กำหนดนโยบายว่าความสำเร็จของกศนจะต้องอยู่ที่พื้นที่ตำบล โดยมีกศนตำบลเนี่ยเป็นตัวที่จะต้องขับเคลื่อนทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาพื้นฐานที่ต้องทำเนี่ยก็ ถ้าจะให้สิ่งนี้สำเร็จ เรื่องใหญ่ๆก็คือสถานีรับในพื้นที่ก็ต้องมีความพร้อมนะครับ เรามีสถานี ETV ซึ่งมีคุณค่ามหาศาลตรงนี้อยู่เนี่ยอยู่แต่ถ้าเราไม่มีความพร้อมด้านล่างนี่สิ่งดีๆทั้งหลายก็จะไม่สามารถส่งลงไปได้เพราะนั้นผมก็มีความมั่นใจจากการที่ได้คุยกับท่านผออำเภอผอจังหวัดในวันนี้ได้ฟังจากน้องๆได้รับฟังคิดว่าน้องๆที่เป็นนักศึกษาก็คงจะรับฟังอยู่ด้วยเนี่ย เราก็ได้กำชับได้พูดคุยเห็นร่วมกันกับผอจังหวัดผออำเภอว่า ในส่วนของกศนตำบลจะต้องมีโทรทีวี
ค่ะ
สักหนึ่งถึงสองเครื่องนะครับสร้างเป็นความพร้อมแล้วและที่สำคัญก็ต้องมี set top box อีกส่วนหนึ่งเพราะเราใช้ระบบดาวเทียมเพราะการรับ
ค่ะ
สัญญาณตรงนี้มันต้องชัดเจนกับ
อืม
set top box ต้องมี
ค่ะ
ซึ่งผมก็ได้เช็คข้อมูลพื้นฐานในเบื้องต้นนะครับวันนี้ก็หลังจากที่ตอบกลับมาว่า
ค่ะ
มีความพร้อมด้านทีวีหรือเปล่าอยากแจ้งไปทางทั้งผอจังหวัดผออำเภอว่า ภาพรวมนี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อม นะครับตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณสักเกือบเกือบสองอาทิตย์นะ
เกือบๆสองอาทิตย์ค่ะ
ก็ไปดำเนินการเสียก็มีคำถามถามมาเหมือนกันว่าทั้งทีวี ทั้งจานรับสัญญาณดาวเทียมทั้ง set-top box เนี่ย จะซื้อได้ยังไง นะครับก็ได้บอกเรียนบอกท่านผอจังหวัดซึ่งบางอย่างผมคิดว่าผอจังหวัดผออำเภอก็รับรู้แล้วแหละเรามีงบประมาณส่วนหนึ่งที่เป็นงบอุดหนุนรายหัวอยู่นะครับก็จะสามารถซื้อทีวี จะสามารถซื้อ set-top box แล้วก็จะสามารถซื้อในเรื่องของจานสัญญาณดาวเทียมซึ่งราคาไม่เกินหน่วยละ ห้าพัน บาท
ค่ะ
อันนี้จะสามารถซื้อได้นะครับแต่อย่าเกิน
ค่ะ
ห้าพัน บาทนะครับต้องไม่เกินกว่านี้เพราะเงินเหล่านี้เงินเงินซื้ออุดหนุนรายหัวเนี่ย
อืม
มันใช้ประโยชน์สำหรับการจัดการเรียนการสอนนะครับเป็นเป็นสื่อเสริมเพื่อให้การจัดการเรียนการสอนเนี่ยดีขึ้นเพราะมันก็คงจะตรงซื้อตรงนี้ได้นะครับก็จะเรียนฝากไปด้วยว่าใช้เงินเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ อืม
มาสร้างสรรค์ประโยชน์
ค่ะ
ให้กศนตำบลเราเนี่ยมีความพร้อมที่จะเป็นจะเป็นฐานการรองรับเรื่องการยกระดับการศึกษาคุณภาพการศึกษานะครับจากโดยใช้ระบบ
ค่ะ
e-learning หรือใช้ระบบ ETV ของเราที่ต้องทำไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็จะมีกล่องรับสัญญาณอยู่หลายเจ้า แต่ละช่องที่จะจูนเนี่ยอาจจะเจอยาก
ครับ
เราจะมีการให้ความช่วยเหลือยังไงเนี่ยเดี๋ยวในเรื่องของส่วนอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เนี่ยเราก็จะมีวิศวกรหรือว่าเจ้าหน้าที่เทคนิคคอยดูแลตรงนี้ด้วยไหมคะ
ครับคิดว่าช่วงหลังนี้คงจะให้มีเจ้าหน้าที่มามาคุยให้ฟังนะว่า
อืม
ในส่วนของที่ที่เป็นในเรื่องของเรื่องแรกก็คือเรื่องของอาจารย์รับสัญญาณดาวเทียมระบบเค
ค่ะ
ยู Band ที่ว่าในช่องไหนนี่ก็เช่น
ค่ะ
True นี่จะเป็นช่องหนึ่งร้อยแปด
ค่ะ
หนึ่งแปดศูนย์นะครับจี
อืม
เอ็ม แซด ซี นี่จะเป็นช่องสามสามสอง
ค่ะ
ดี ที วี อาจจะเป็นช่องสองห้าสอง
ค่ะ
พี เอส ไอ นี่จะเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์อะไรเนี้ยจะเป็นทุกอย่างนะครับจะมีรายละเอียดอีกเพราะว่าที่จริง
อืม
ETV ของเรานี่ก็ออกอากาศอยู่ทุกวันนั่นแหละเรื่องอีของการศึกษาอัธยาศัยนะครับแต่เขาบ่นบอกว่าหาช่องยาก
ค่ะ อืม
<laughs> ช่องมันยากไปหมุนไม่ได้
ใช่เดี๋ยวนี้มีประมาณ แปดร้อยเก้าร้อย ช่องเลยนะคะ
อ่ามันก็หายากมันก็เดี๋ยวคงจะย้ำไปในส่วนของอ่าในการแจ้ง
ค่ะ ประชาสัมพันธ์กันเพิ่มเติม
ประชาสัมพันธ์ลงไปเพิ่มเติมหลังจากวันนี้ลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ